ทักษิณก็ได้ว่าคุณใจร้อนไปทำไม
เออเออ
คุณทำอะไรดูจังหวะ แล้วก็ความรู้สึกคนอื่นเขาด้วย
เออ
มองในแง่บวก มองในแง่บวกการประกาศวันนี้
หกเมษายนสองห้าหกเจ็ด
ทักษิณคือให้ความชัดเจนกับพรรคเพื่อไทย
เออ
และประกาศให้ประชาชนคนไทยทั้งหลายได้ทราบว่าบัดนี้ทายาทของผมกำลังจะเข้ามาเต็มที่แล้ว
พร้อม
อ่าฮะ
ท่านที่เคยสนับสนุนผมบัดนี้ผมส่งต่อนะครับ
โอเค
ฉะนั้นพรรคเพื่อไทยที่ลังเลไม่แน่ใจก็จะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อืม
จังหวะนี้ก็รู้ว่าพรรครัฐศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตัดสินเรื่องก้าวไกลฉะนั้นจังหวะของการที่พรรคก้าวไกลอยู่ในภาวะผันผวนอย่างหนัก
เออ
เพื่อไทยมีความนิ่ง
เออ
ชัดเจน
เออ
อ่าสำหรับทักษิณนั่นคือผมเก่งเรื่องการเมืองใช่ไหมเขาบอกเนี่ยเขามองอย่างนั้น
อ่า
โอ
นี่คือความชัดเจนด้านบวกสำหรับทักษิณก็คือเขาประเมินแล้วล่ะว่าออกมาตอนนี้เนี่ยและประชุมพรรคพอดีเนี่ย
้ กว่ากว่ากว่าไอ้พรรคใหม่ของก้าวไกลมันจะก่อรูปก่อร่างสร้างความนิยมอะไรเงี้ย
อ่าเลยอ่าอ่าใช่
ถึงแล้วแล้วมีคนที่จะมาแข่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเออก็เป็นไปได้
อ่า ใช่ มองอีกแง่หนึ่ง ในแง่ลบก็คือ ทักษิณไม่แฟร์ว่ะ
ทำไมไม่แฟร์
ไม่แฟร์กับ เศรษฐาเลยว่ะ การประกาศเช่นนี้มันเท่ากับอยู่ดีๆเนี่ยเศรษฐาแสงสว่างออร่าทั้งหลายแหล่ซึ่งมีน้อยอยู่แล้ว
คุณได้เป็น คุณคุณได้เป็นนายกมาตั้งเจ็ดเดือนแล้วนะ
เออ
<laughs> เป็นนายกมาเจ็ดเดือนทำอะไรบ้างวะ
ไม่ว่าคุณเศรษฐาจะรับได้หรือไม่ได้หรือเขาจะคุยกันก่อนหรือเปล่าก็ตามแต่สำหรับใครก็ตามแต่ที่นั่งอยู่ในฐานะนั้นนะแล้ว คุณทักษิณ เปิดคลิปอย่างนี้นะคุณจะให้ผมมีปฏิกิริยาอย่างไรเดี๋ยวนักข่าวก็ถามผมสสพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยเขาก็ต้องไปอยู่กับอุ้งอิงเขา
เขาเล่นเขาเล่นละครงั้นนะ
อืม
คือถ้าผมเป็นเศรษฐานะ
เออ
ผมก็ต้องรู้ว่ามันจะต้องมีบรรยากาศบริบทแบบนี้อยู่แล้วในชีวิตจริงอ่ะในการตัดสินใจมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า อ่า ใช่
ต่อไปนี้คุณห้ามบ่นนะถ้าอย่างนั้นคุณห้ามบ่น
แล้ว ผมไม่เคยบ่นผมไม่เคยบ่นผมไม่
ไม่บ่น
เอ้ย
เคยบ่น
คุณคุณบ่นให้คน
ผมไม่เคยบ่นผมไม่เคยบ่นผมไม่เคยบ่น
เอ้ ย
ถ้าผมเป็นเศรษฐานะ
อะ
ผมจะบอกว่าคือหนึ่งเขาเข้าใจคือต้องเข้าใจ
เออ เออผมเข้าใจครับอันนี้ผมเข้าใจนี่นี่นี่มันเป็นธรรมชาติการเมืองไทยที่ผมเข้าใจ
เออ เออ
เขาต้องพูดอย่างนี้
ผมไม่มีปัญหาเออ
ใช่ผมก็จะบอกว่า
เขาต้อง
แต่ผมเป็นนายกต่อไปนะครับเรื่องอื่นผมไม่สนใจเออ
นะ อ่า
เฮ้ยอันนี้ไม่แน่นะคุณจะเป็นนายก
ฮะ
อันนี้ไม่มีใครรับรอง
ผมจะเป็นนายกต่อไปเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะคุณจะมาผมออกเหรอ
อ่า
มีอะไร
ไอ้
เออคุณจะทำไงคุณจะทำไงให้ให้ผมออกอ่ะผมไม่ออกอ่ะ
ไม่เขาบอกว่า
ไม่ออกไม่ทำให้ออกอ่ะ
อะ
ทำไงวะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะอาศัยในทางสภาอาศัยมติพรรคก็ก็ว่ามา
เขาบอกว่าเจ็ดเดือนคุณไม่มีผลงานชัดเจน
คุณไปโอ้โหผมออกเอกสารให้คุณดูดิเออเป็นเล่มๆอ่ะเออ
เป็นเล่มเลยเหรอ อ่าออกเขาเรียกว่า supplement
อ่า
อ่ะ supplement
อ่าภาษาแปะหน้าภาษาหน้าภาษาหนังสือพิมพ์เขาเรียก
แปะหน้าแปะหน้าแปะหน้าแปะ
supplement
supplement
แทรก
น่าแทรก
เออแทรก
ไอ้ไอ้ไอ้อันเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ supplement เนี่ยนะ
เออ
เขาทำเป็นกราฟิก
เออ
เป็นสีสีผมเคยเห็นแล้วไอ้แปะหน้าเนี่ย
ใช่ไหม เหรออันนี้แปดหน้าเลยนะ
อ่า
เออแปะหน้าแปะหน้าแปะหน้าเอามาแจกให้ดูว่าเป็นสิบสี่ประเทศอ่ะ
อ่า ปกติเนี่ย อ่า
สิบสี่ประเทศอ่ะสิบหกประเทศสิบสี่ประเทศอะไรน่ะ
ถูกต้องเออปกติ supplement หนังสือพิมพ์ต้องมีสปอนเซอร์
เออเออ
อ่า อันนี้ใครเป็นสปอนเซอร์
ต้องมีโฆษณา ต้องมีคนจ่ายตังค์ถึงจะคุณจะออก
เออ เออ
supplement อันนี้ผมไม่รู้ไง
ครับ
เออต้องไปดูว่าข้างหลังใครพิมพ์ไง
อืม
เออแต่
เออน่าควรเป็นสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีมั้ง
ใช่
บี บี โอ ไอหรือเปล่า
แต่ว่ายอดพิมพ์แค่สองร้อยข่าวบอกว่าสองร้อย
เออ
เฮ้ยถ้าคุณทำ supplement กับผมนะ
ครับ
โอ้ต้องพิมพ์กันเป็นหมื่นนะเอ้ยต้องแจกให้ครบเลย
เออแล้ว เออแล้วผมเป็น supplement นะไอ้ผมเป็นสปอนเซอร์นะคุณต้องพิมพ์ยอดมากๆสองร้อยใครเห็นน่ะ
อ่า
เออ
ไปโหลดเอาสมัยเขาบอกว่าพิมพ์สองร้อยไปโหลดเอาเห็นเขาแย่งกันอยู่นะ
เอาที่เหลือให้ไปโหลดเอา
เอ
อ๋อ
คิว อาร์ code เออ
อ
คุณโหลดไหมล่ะ
โอเคเอามาเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณโหลดไหมล่ะ
ผมอยากได้ฉบับเต็ม
ไม่ อ่ะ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 ครับเอาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
ๆเมื่อ เมื่อกี้ว่าอะไรกัน
เหลือเหลือเรื่องอะไรล่ะเดี๋ยวเหลือ
อ่า
ไม่คือ
เหลืออะไร
มันก็เรื่องคุณเศรษฐาเอา
คือเมื่อกี้บอกว่าผมว่าถ้ามองในแง่ดีสำหรับแง่ทักษิณก็คือชัดเจนต่อไปนี้เนี่ยลูกสาวไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่า
เออ
ดี เอ็น เอ ครบถ้วน
เออ
สสเพื่อไทยไม่ต้องห่วง
อ่า
เลือกตั้งไม่ใช่แค่เลือกตั้งใหญ่นะเลือกตั้งอบจ
ที่จะมาถึงใกล้ๆนี้อ่า
อ่า ต่างๆเนี่ยท้องถิ่นทั้งหลายแหล่ก็จะได้รู้ว่าอ่าผมกลับมาแล้วนะ
อ๋อ
ลูกสาวผมรับช่วงนะ
อ่าฮะ
แล้วก็คนอื่นพูดไม่ต้องฟังใครฟังผมอย่างเดียวนะ
อ่า
อ่าและผมกำลังจะเดินสาย
มาตรายี่สิบแปดครับ
<laughs> มาตรายี่แปด <laughs> จะมีละเน้น มาตรายี่แปด
ยี่สิบเก้าด้วยยี่สิบเก้าด้วย
เออยี่สิบเก้ายี่สิบไม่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 เออยี่สิบ
ครอบงำพรรค
ยี่สิบเก้า
สัญญาว่าจะให้
อ่
อ่า
โอเคโอเคโอเค
า
ไม่ใช่ยี่สิบเก้านี่คือยี่สิบแปดเนี่ยคุณเป็นคนทำยี่สิบเก้านี่พรรคปล่อยให้มันเกิดขึ้นด้วย
ตัดไป นี่นี่นี่ยังดีว่าแกอยู่ในเมืองไทยนะ
อ่า
เออ
ถ้าแกไม่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเจอมาตราสามหก สาขาพรรคการเมืองและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดจะจัดขึ้นนอกราชอาณาจักรไม่ได้
โอ้ย
ไม่ได้
แล้วตอนอยู่ดูไบที่พูดบ่อยๆไม่ใช่สาขาเหรอ
ก็นี่ก็นี่ไงนี่ไง
เออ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 
เขาบอกไม่ใช่สาขาเขาบอกตรงนั้นน่ะคือ headquarters
นั่นคือศูนย์อำนาจจริง
โอ้
เออ
ไปไปมารุมมาตุ้มกันที่นั่นหลายคนนะ
ใช่ทีนี้
เออ
เพื่อแกไป
คุณบอกว่าไม่แฟร์กับท่านเศรษฐานั้นเรื่องหนึ่งนะอยู่ที่คุณเศรษฐาแกจะคิดหรือไม่คิดแต่ผมมองในฐานะเป็นประชาชนที่ติดตามข่าวสารว่าอย่างนี้เนี่ยผมจะ
ครับ
มองคุณเศรษฐาว่าบทบาทเป็นยังไงสอง ไม่เป็นธรรมไม่แฟร์กับประชาชนทั่วไป
อืม
เป็นนายกไม่ครบร้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ผม ไม่ครบร้อยสองเออสองผมติดตามการเมืองแล้วผมงงไง
เออ
คุณทักษิณคุณกำลังจะเพิ่มประเด็น มิติที่มันสับสนเข้ามาในการเมืองไทยอย่างนี้ได้ยังไง เพราะว่าคุณกำลังพูดในสิ่งที่เป็นเรื่องครอบครัวคุณน่ะ
อืม เออเออ
เป็นเรื่องพรรค ที่คุณมีบารมีอ่ะ
เออ
แต่ผมแต่ละติดตามข่าวสารผมยังงงเลยว่าตกลงพรรคนี้ใครบริหารกันแน่
<laughs> พรรคนี้ใครบริหาร
เออ
ตกลงคนที่คุณส่งมาเป็นแคนดิเดตนายกอ่ะ
ใครก็มองออก
เออ
สองคนน่ะ
เออ
เศรษฐากับอุ้งอิงเนี่ย
เออสามคนชัยชัยเกษม
เอา
อ่าคุณชัย
เป็นคน
สามคนเนี่ย
แฟนเส
เออชัยเกษมเป็นคน
ตกลงคุณจะให้คนแรกเขาอยู่นานเท่าไหร่อ่ะคุณพูดอย่างนี้ผมก็เริ่มสับสนแล้วและผมสนับสนุนคุณเศรษฐา
โอ้ อืม
ผมเชียร์คุณเศรษฐาพูดอย่างนี้แล้วผมจะให้ผม
ไม่ไม่ที่ที่คุณถือชัยเชียร์คุณเศรษฐาเพราะไม่ชอบคุณทักษิณ
ไหน
มันมันมันเป็นอย่างนี้มากกว่าเหตุผลเป็นอย่างนี้
เออ
ผมไม่มีอคติกับคุณเศรษฐทักษิณเพราะว่าสิบเจ็ดปีนี่ผมไม่เคยเอ่ยถึงแกเลยเพราะแกกลับมายุ่งกับชีวิตผม
เออ อ่า
แกมายุ่งกับการเมือง
ยุ่งอะไรคุณสุวิชัย
โอเคโอเคโอเค
ยุ่งอะไร
อ่าจริงๆสิบเจ็ดปีนี้ผมถือว่า เขาเขาก็ทำหน้าที่เขา
อ่า
เป็นโกสไป
เป็นโกสไป
เอ่อโอปาปติกะ
บางครั้ง <laughs> บางครั้งโผล่มาในคลับเฮาส์อะไรผมก็ถือว่าเป็นความบันเทิงเพราะว่าเขาก็เป็นความเห็นของประชาชน
อ่าโอเค อ่า
อยู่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 นอกปริมณฑลการเมืองเออแต่ตอนนี้แกมาอยู่ในปริมณฑลการเออ
ใช่ แกกลับมาอยู่กลางปริมณฑลการเมืองแล้วอ่ะประชาชนอย่างพวกเราอ่ะจะให้คิดยังไงตื่นเช้าขึ้นมาอ้าวคุณทักษิณแกกำลังจะกำหนดทิศทางการเมืองอีก
เออ
ครับ
แล้วเหรอ
อ๋อ
ในเมื่อ ในเมื่อเราบอกว่าแกไม่ได้เกี่ยวข้องแกไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคด้วย
เออ
แล้วอยู่ดีๆแกก็แกเคยบอกแกไม่เกี่ยวแกไม่ได้มีแกกลับมาเลี้ยงหลาน
อ่า
เออ
แล้วทำไมถึงกลายเป็นอยู่ดีๆว่าผมฐานะติดตามการเมืองต้องมานั่งทำความเข้าใจว่าตกลงคุณทักษิณแกมีบทบาทอะไร
มันมันมันเป็นระบอบทักษิณ modify ไหม
อ่าเออเออ
modify ก็คือปรับปรุงแก้ไขใหม่
นะ ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะเออว่ะ
อ่าใช่ปรับปรุงแก้ไขฉบับแก้ไขใหม่
เออเออร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม
ว่าด้วย
ระบอบทักษิณไหน
โลกทักษิณ
ใช่ไหมตรงนี้ผมว่าไม่แฟร์กับคนไทยที่ติดตามข่าวสารใครที่เชียร์คุณทักษิณก็ว่าไปนะ
เออ
ก็คงบอกโอ้สุดยอดดีมากแต่ผมบอกว่าคนทั่วไปอ่ะ
เออ
ที่ใจเป็นกลางติดตามการเมืองอย่างเอ่อหมกมุ่นก็ตามหรือว่าอย่างใจก็ตามแต่เนี่ยนะบอกเอาแล้วตกลงจะให้เราเข้าใจว่าอย่างไร
โดนยุบพรรคอยู่แล้ว มีใครไปฟ้องโดนยุบพรรค
เออเออ
นั่งอยู่บนโต๊ะอาหารที่บ้านคุณ
ห้ามบุคคลภายนอกมาครอบงำ
ข่าวนี้ขึ้นมาปั๊บพ่อแม่ลูกจะคุยกันแล้ว
อ่า
ทักษิณไม่ได้เป็นอะไรกับพรรค
ลูกจะถามพ่อพ่อ
ใน
เพื่อไทยเลย
ในในในวงผมนะ
เออ
ในวงที่คุยกันวงผมเนี่ย
อ่า
สงสารเศรษฐา
นั่นน่ะสิ
เหรอ
จริง
อ่า
ในวงที่ผมคุยกันนะสงสารเศรษฐาว่ะจะพูดกันอย่างเงี้ย
ใช่
เออเออแต่ว่าไม่คือไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแกผิดแกถูกอะไรนะสงสารเศรษฐาว่าแต่ไม่ได้พูดถึงทักษิณนะเออสงสารเศรษฐา
ถ้าผมเหรอ อ่า
ใช่อ้าวสมมติคุณ
ผม
ทำงานบริษัท
ครับ
แล้วคุณเป็น ซี อี โอ แล้ววันดีคืนดีเจ้าของประกาศต่อหน้า
ครับ
ประชุมเรียก พนักงานประชุมหมดแล้วก็บอกว่าเอ้ยลูกสาวผมเหมาะที่สุดนะที่จะเป็นหัวหน้าพวกคุณ
ครับ
เออเออ
นะเนี่ยเพราะว่า ดี เอ็น เอ ผมแล้วก็เนี่ยเขาทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้วพนักงานทั้งหลายก็จะมองมาที่ ซี อี โอ
เออ
ครับ
ก็ว่าไง
ซีโอบอกเออเห็นด้วยครับ
เห็นไหมครับ
ชิบหายอย่างนี้
แล้วผมจะฟังคำสั่งใครอยู่ดีๆรู้
โอเคโอเค
เฮ้ยแต่แต่ผมเป็นซี อี โอ ผมจะแบบผมผมไม่รู้สึกเลยนะผมเป็นเศรษฐานะ คือผมเชื่อว่า ตอนเชิญมาเป็นนายกเนี่ย ผมต้องคุยชัดเจนการประเมิน ซี อี โอ อยู่กับเท่าแก่ เท่าแก่นะ
จริงป่ะ
ผมเชื่อเพราะเท่าแก่บอกว่าเฮ้ยคุณไม่ผ่านหรือคุณต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนอ่ะ
ไหนคุณบอกคุณให้ผมดูสัญญาณหน่อย
สัญญาใจ
ไอ้ยาสัญญาใจ
สัญญาใจ
มาดีแล้วที่คุณวิสุทธ์พูดอย่างนี้
ใช่
เออ
ผมพยายามจะนึกอะ
อืม
ว่าตอนที่เขาไปทาบทามคุณเศรษฐามา
ขอเป็นอย่างน้อยหนึ่งปี
มาเป็น
มาเป็นแคนดิเดตนายก
มาเป็นรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็มีโอกาสมากที่จะได้เป็น
ใช่
ใช่ไหม
อืม
เขาน่าจะคุยกับคุณคุณเศรษฐาในลักษณะแบบ
ผมก็ต้องคุย
ไม่นะจะน่าจะคุยนะ
ครับ
เป็นเถอะมาเป็นมาเป็นไปก่อนหรือยังไงหรือว่ายังไง
อ่า
มันยังไงคือ
ก็ก็เป็นไปก่อนเฮ้ยคนไม่เคยมีประสบการณ์ทางการเมืองได้เป็นแคนดิเดตนายกนี่น่าสนใจนะแต่ผมเอานะให้ผมนั่งนายกสิบห้าวันผมก็เอานะ
ไอ้ยา วิสุทธิ์วิสุทธิ์นี่มันคิดสั้นจังเว้ยเป็นนายกสิบห้าวันก็เอาเว้ย
สามานมาก
สามารถการเล่นการเมืองอย่างนี้ได้เหรอวะ
คุณ คุณทำกับสังคมไทยประเทศไทยอย่างนี้ได้ยังไงวะเป็นสิบห้าวันก็เอาแบบนี้โอ้โหเว้ยไม่ไหวไม่ไหว
แต่ว่า สิบวัน
อันนี้มาจากใจจริง อันนี้มาจากใจจริงสิบห้าวันคุณก็เอาวะ ถ้าเราเดานะว่าคุณทักษิณคุยกับเศรษฐายังไงนะ
เออเออ
ตรงนี้น่าสนใจมาก
เออ
เฮ้ยมาหน่อยนะนะ
นี่มาช่วยกัน
ช่วยกัน
เออนี่มาช่วยกัน
มาช่วยกันครับครับเอ่อเนี่ยนะ แล้วก็
เรียกปูเขาบอกมานิดเหมาะที่สุด
ปูบอกมาหรือว่าเราไม่รู้อันนี้เราสันนิษฐานเอาเพราะว่าเรา
อ่ะจริงๆเป็นอย่างนี้นะ
จริง
เอ้ยปูก็บอกมา
ผมชี้เป้ามา
อ่าก็เลยยุ่งแหละตอนนี้เพราะว่าคุณคุณเศรษฐาบอกว่าเอ่อ
ปูก็บอกมา
เข้าใจ
ครับ
เขาเรียกว่าอ่า understood กัน เป็นที่เข้าใจกันนะ
คือผมผมเข้าใจว่าอย่างนี้นะ
อืม
เอ่อวิธีคิดของคุณเศรษฐาเนี่ยคือหมายความว่าเออแกมองในแง่ของรูปแบบ
อืมอืมอืม
ผมคิดว่ารูปแบบเนี่ยแกเข้าใจโอเคเขาเสนอชื่อผมเป็นนายกเป็นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าไอ้ที่มันเป็น informal เนี่ยผมว่าแกมาเรียนรู้ทีหลัง
อ่า
ไอ้ที่มันเป็นการเมืองแบบการเมืองจริงๆอ่ะ
อืมอืม
การเมืองของจริง
มารู้ทีหลังครับ
เออต้องมาเรียนรู้ทีหลังแน่นอนแต่ตอนแรกโอเคในขั้นตอนโอเคไปเสนอชื่ออะไรมีเสียงข้างมากอ่ะผมว่าอย่างเงี้ย basic อะแกรู้ แต่ว่าถ้าเป็นไอ้เป็นแบบว่าลักษณะที่มันไม่เป็นทางการ
อืมอืม
กลุ่มก้อนต่างๆ ภายในพรรคใครแก๊งไหนใครเชื่อได้เชื่อไม่ได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าตอนเนี้ยแกกำลังเรียนรู้อยู่
อืม
ว่าแกจะไว้ใจใครไม่ไว้ใจใครในการคือแกต้องคิดแกต้องคิดถึงความอยู่รอดของการเป็นนายกรัฐมนตรีแกแล้วตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คือไม่ใช่ว่าไปแขวนไปแขวนชีวิตกับพรรคอย่างเดียว
อืม
แกก็ทำงานเต็มที่
อืม
ให้มีผลงานที่ปรากฏเนี่ย
อืม
ไอ้ทางพรรคมันจะเอาแกออกก็ออกไม่ได้นะเขายังทำงานอยู่เออผมว่าแกพยายามพิสูจอย่างนี้ตอนเนี้ยเออที่พยายามออกมาตลอดเนี่ย
ใช่ แต่ผมจะเติมอาจารย์วีระหน่อยว่าแกเรียนรู้ไวมากคือเรื่องทางการเมือง
เออ
จริงๆสมัยนี้แกซัดแหลกอัดกลับไม่เกรงใจใคร
คือ คือถ้าใครที่ติดตามบุคลิกของคุณเศรษฐามาตลอดเนี่ยจะเห็นบุคลิกในสองด้านจริงๆด้านหนึ่งคือ
อ่า
ผมเรียกว่าเป็นเทพ nice เจรจาใครวิจารณ์ผมได้ ผมฟังหมด
ผมไม่จริง
ไม่จริง
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ภาพ ถ้าเป็นศัพท์การทูตจีนเขาเรียกเป็น
<laughs> ไม่จริง วีระบอกไม่จริง
วูฟวูฟ
เอาวู
หมาป่า
หมาป่าหมาป่า
หมาป่า
หมาป่า
คือดุดัน
เออ
อ่า
และภายในไม่กี่เดือนเนี่ยแกปรับและในสภาสองวันที่ผ่านมานั้นแกปรับให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ใช่
ผมว่าการเผชิญหน้าระหว่างคุณชวน
คุณชวนกับคุณเศรษฐา
กับคุณเศรษฐาเนี่ยผมว่าไฮไลท์ยังยังไงต้องดูหน่อย
ช่วงจังหวะเปลี่ยนผันของเศรษฐาอยู่ที่คุณชวนช่วยให้พลิกสถานการณ์กลายเป็นเศรษฐาสองกับเศรษฐาหนึ่งสลับให้เห็นกัน
รู้ไหม
โอเค
อ้าวลองไปฟังดู
ลองดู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 เอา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 ใครก่อนก็ได้
ผมจำไม่ผิดนะครับว่าผมฟังท่านชวนไม่ผิดนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านได้กล่าวไว้ว่าพรรคเพื่อไทยพัฒนาจังหวัดเฉพาะ จังหวัด
พรรคไทยรักไทยไม่ใช่เพื่อไทย
ที่เลือกเขา จังหวัดอื่นไว้ทีหลัง ท่านพูดชัดเจน
นายกพูดผิดแล้ว
นะครับซึ่งผมเองผมก็ พิสูจน์ได้เห็นว่า
สมัยนั้นมีเพื่อไทยเหรอ
ผมเป็นนายกของคนทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับการที่ผมลงไปพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายหน
พรรคไทยรักไทย
นะครับ ผมว่าเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับผมว่า
โดนยุบไปแล้วโอ้นายกนี่
เรื่อง มุกด้อยค่า
มั่ว
พรรคที่อยู่คนละพรรคกับท่านเนี่ยเป็นมุกเดิมๆจริงๆแล้ว
ใครไม่มีข้อมูลก็
นะครับลองใช้มุกใหม่ดูบ้างเถอะ
เชื่อนายกดิ
เมื่อทุกวันนี้ก็
เขาพูดถึงพรรคไทยรักไทยสมัยทักษิณเป็นนายกนู่น
นะครับสสเองก็ไหลไปอยู่พรรคอื่นคะแนนเสียงพรรคตัวเองก็น้อยลงไปเยอะๆทุกวัน
ทักษิณพูดเลย
นะครับลองลองลองอะไรใหม่ๆบ้างดีกว่า
ใครเลือกกูกูบริหารกูให้งบประมาณจังหวัดนั้นก่อน
นะครับไม่งั้นเดี๋ยวหลังก็จะไม่เหลืออะไรพื้นที่ในสภาเลย นะครับน่าเสียดาย เป็นพรรคที่มี
เป็นนายกพูดงี้ได้ไงวะ
อุดมการณ์มาโดยตลอดก็เป็นห่วงนะครับ
ความเชื่อว่า ผลจากการปราบยางเถื่อนต่อไปนี้ยางจะดีตลอดไม่เกี่ยวกับปริมาณไม่เกี่ยวกับอุปสงค์อุปทาน ความคิดของพวกผมคิดว่าอุปสงค์อุปทานคือตัวสำคัญ ท่าน ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องประเด็นสาระเหล่านี้ไม่ควรที่จะไปพาดพิงไปถึงพรรค อย่างโน้นอย่างนี้อย่างน้อยพรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่มานานไม่รับใช้พวกโกงบ้านโกงเมืองไม่ใช่อีแอบเข้ามามีอำนาจโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง
นี่
ขอให้ท่านได้อยู่ในประเด็นของประโยชน์ของบ้านเมืองประชาชนไม่ใช่ไปจดลอกอะไรมาแล้วมาอ่านมาพูดในนองที่กันในคะแนนในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง ประเด็นอะไรทั้งหลายที่ผมพูดไปนั้นผมรับผิดชอบและยืนยันว่าผมไม่ได้โกรธอะไรท่านเลยที่ท่านไปพูดเพราะผมเชื่อว่าท่านเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าผมไปพูดว่าพรรคไทยพรรคเพื่อไทย แต่ความจริงผมพูดในสภาสมัยนั้นคือพรรคไทยรักไทย
เออ
นี่ครับนี่ครับผมจะผมบอกเลยนะว่านี่คือนาทีที่
พูดพรรคไทยรักไทย
ชวนหลีกภัยทำให้เศรษฐาเปลี่ยนจาก
เศรษฐาหนึ่งเป็นเศรษฐาสอง
เศรษฐาหนึ่งเป็นเศรษฐาสอง
เป็นเศรษฐาสอง
เออ
แล้วจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่า ทักษิณจะประกาศอะไรแกรับได้หมดเพราะแก
โอ้
รู้อ่าแกรู้แล้วว่าการเมืองมันต้องเป็นอย่างนี้แล้ว
ไม่ได้
ต้องต้องโอ้แต่แต่ แต่ ไอ้ที่แกพูดตอนแรกว่า พรรคคนออกหมดจะตอบว่าโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหนี่ไม่เคยไม่ผมไม่เคยเห็นนายก เวลา
ขนาดนี้นะเออ
เวลาตอบโต้ทางการเมืองพูดกันถึงพรรคการเมืองแบบขนาดนี้ผมไม่เคยเห็นนะ
ใช่ใช่
ไม่มี
แสแสแสดงว่า deep down นะ
ดี
อ๋อ
deep down ข้างในเนี่ยโอ้โห
deep down deep down ลึกลึก
ยังไม่บอกเลย
ข้างในอยากข้างในนี่มันคง
เออ
เพื่อไทยเคยได้สองร้อยกว่า
อัดอั้นตันใจอยากอยากจะสวนน่ะ
จะ
ครับ
เหลือร้อยกว่าน้อยกัน
แล้วสวนที่สวนชวนหลีกภัยนะ
อ่า
ใช่ใช่
อดีตนายก
เออ
น้อยกว่า
อดีตประธานรัฐสภา
เอ่อมีดโกนอาบน้ำผึ้ง
ก้าวไกลอีก
เออเออมันทื่อไปแล้ว
เนี่ยนะ
เออ
อายุมากแล้วมันทื่อแล้ว
เพื่อไทยหายไปเท่าไหร่
อ่า
ไม่แต่เป็นนาทีเนี่ยถ้าเป็นภาษาฝรั่งเรียก
สวนไปเลย
transform เศรษฐาเลยนะ
เออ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 
เพราะว่ามันไป
ขนาดวันอยู่บำรุงยังไม่ได้
จิ้มเอาตรงหัวใจ
เออ
เพราะว่าคุณชวนลุกขึ้นมาก่อนบอกว่าท่านนายกไปนินทาผมไว้ในงานหนึ่ง
อ่า
เนี่ยนะ อ่าผมก็ไม่ได้โกรธหรอกแต่ผมอยากจะมาให้อธิบายเข้าใจว่า
เออเออ
ท่านนายกเข้าใจผิด
ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้บอกว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะเป็นคนเลือกปฏิบัติภาคใต้
เออ
ผมพูดถึงไทยรักไทยสมัย
คุณทักษิณ
สิน
ทักษิณ
เออเออ
นู่น
แล้วก็ซัดทักษิณเลยนะ
ครับใช่
ชวนชวนชวนก็ซัดทักษิณด้วยเลยนะ
หลังจากนั้นเป็นชุด
เป็นชุดเลยนะ
ในชุดในชุด
เป็นชุดไม่คือคือคือต้องยอมรับนะ อันเนี้ย ความทรงจำของท่านนายกอดีตนายกชวนเนี่ยคือท่านเป็นรัฐบาลเนี่ย ปีสี่หนึ่ง
อ่า
อืม
ถึงปีสี่สี่
ครับ
อืม
สามปี
อืม
ระหว่างทางตรงนั้นน่ะ
อืม
ผมว่าแกโดนอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณ
เยอะ
เยอะมาก
ทั้งคนทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเยอะมากแล้วการแพ้การเลือกตั้งในปีสี่สี่
ครับ
โอ้เจ็บปวด
อันนั้นเจ็บปวดมาก
อืม
แล้วยิ่งการเลือกตั้งในปีสี่แปดที่แพ้อย่างชนิดที่เรียกว่าลูดเลยอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ผมว่าอะไรที่มันเป็นความทรงจำที่เกี่ยวกับคุณทักษิณของคุณชวนในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะ
อืม อืม
ผมว่าหนึ่งในนั้นคือเรื่องนี้เพราะคุณ
อ่า
อืม
ทักษิณก็ไปพูดจริงไอ้
ใช่
มีเรื่องนี้
เรื่องนั้นไปพูดจริง
พูดจริงพูดจริง
มีเรื่องโจรกระจอกกันที่อยู่ในหัวคุณชวน
พูดจริง อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
พูดจริงแต่ว่าอย่างที่คุณวีระบอกเนี่ยสิ่งที่น่าสังเกตคือว่าคุณเศรษฐาไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่ไปซัดประชาธิปัตย์อย่างนั้นเนี่ยเขาไม่ทำกันในการเมือง
เนี่ยนะเออ
เออเออใช่มันคือมัน
ใช่ไหม อดีตนักการเมืองอื่นเขาจะไม่ซัดขนาดนี้ว่าพรรคพรรคคุณเนี่ยมาหมดท่าแล้ว
ไม่ไม่คือคือ คือพรรคคุณเนี่ยมันแย่แล้วมากแล้วอะไรเงี้ยเออ
เออ
เขาไม่เขาไม่เอาขนาดนั้นนะผมดูแล้วเออ
เออเออ
ถ้าอย่างซัดไอ้แมงหวี่แมงวันกับคุณจุรินทร์อันนี้อันนี้โอเคอยู่ใช่ไหมนี่โอเคอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยนี่ทำไมเอ้ยอย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไร
อันนั้นคือบท
ไอ้นี่คุณไปว่าพรรคการเมืองเขาว่าพรรคการเมืองคุณจะไม่มีอนาคต
เออเออ อ่า
ไม่แต่ที่ที่ผมบอกไงว่าภายในวันเดียวไม่กี่ชั่วโมงอ่ะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงจากดักแด้
ครับมาเป็นนะ
จากดักแด้เป็นผีเสื้อเลยนะ
อ่าฮะ
ของ
โอ้โห
จากหนอนเนี่ยต้องจากหนอน
จากนอน
นอน
ก่อน
ด้วย
นอนก่อนนอนก่อน
จากหนอนกิน จากหนอนก่อนตอนแรกเป็นหนอน
เอาเลย นอนก่อน
หนอนเหมือนตัวไหมอ่ะเออเป็นหนอนกินใบหม่อนแล้วมันก็เข้าดักแด้เออ
เอาเลยใช่ใช่ เออ อ่าดักแด้แล้วเป็น ผีเสื้อ
เป็นปีผีเสื้อตอนหลังเออภายในวันโอ้เร็วมากเลย
ภายในวันเดียวคือ คือจากแมลงหวี่แมลงวันเนี่ยนะซึ่งเบามากใช่ไหมตอนนั้นแล้วก็บอกมุกเก่ามุกเก่านี่นะแล้วก็ยังผมก็ยังดูว่าเออยังรักษาระดับอยู่ค่อยๆไต่
โลเก่าลูกเดิม
ตุ้มเดียวเนี่ยซัดกับคุณชวนเนี่ยพอเพื่อนคุณชวนบอกพรรคของคุณน่ะเหลือจะไม่เหลือแล้วอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะเฮ้ยอย่างนี้มันจากจากหนอน
ขยี้ต่อ
โอ้เดือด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 
มันกับ เดือดเลยอ่ะ ทีนี้ตรงนี้
อ่ะ ถ้าถ้าอย่างเงี้ยนะไม่มาร่วมรัฐบาลหรอก
อันนี้คุณชวนไม่เกี่ยว
คุณชวน
ไม่ไม่ไม่หมายว่าหมายว่าพรรคประชาธิปัตย์ที่คุณไปว่าเขาอย่างเงี้ยแล้วคุณไปชวนถ้าคุณไปว่าเขาขนาดเนี้ยแล้วมันเป็นรัฐบาลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลจะได้ได้ไงเป็น
อันนี้ ครับ
เออ
ไปไม่ได้
อ้าวถ้าหัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยอ่ะ
นะ ครับ
โทรมาคุยกับคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาก็ต้องบอกว่าพี่
สีอ่อน
ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้
พี่ไม่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวพี่นะ
ไม่เกี่ยว
ไอ้สี่สี่คนนั้นผมไม่ยุ่งอะไร
เออไม่เกี่ยวนะแต่ว่าเนี่ยนี่คุณชวน
เออ
ก็ท่านก็ไปคุยกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเออสมมติ
เออเออเออ
เออ
นะนี่
เออเออ
นี่เราเดาว่าคุณเศรษฐาจะอธิบายเรื่องพวกนี้ยังไงเวลาเกิดเรื่องอย่างนี้
ครับทีนี้ต้องนอกจากคุณเอ่อคุณเศรษฐาจะโต้คุณชวนนะยังมีคุณจุลพันธ์นี่นี่
เออทำไมคุณจุลพันธ์แกลุกขึ้นมาซัดด้วยอ่ะเออ
เออต้องดูดูไปดูคลิปก่อนก็ได้
ได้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 เอามาอ่ะ
การเลือกปฏิบัตินั้นผมชัดเจนว่าผมพูดว่าพรรคไทยรักไทย เลือกปฏิบัติกับประชาชน โดยประกาศชัดเจนว่า จะพัฒนาเฉพาะจังหวัดที่เลือกไทยรักไทยก่อน จังหวัดอื่นไว้ทีหลัง ไม่ใช่เป็นมุกเดิมมุกเก่าเลยอะไรหรอกครับเป็นความจริงที่มันจะปรากฏ ตลอดไป
สิ่งที่ท่านอภิปรายเนี่ยพาดพิงมายังพรรคเพื่อไทยซึ่งกระผมสังกัดอยู่เกิดความเสียหายมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารงานในอดีตก็ตาม อย่างไรก็ตามผมต้องเรียนต่อท่านประธานครับสิ่งที่ท่านอภิปรายเนี่ย ท่านใช้คำว่าไม่เคย เอ่อท่านพูดแต่ความจริงหรืออะไรก็ตามแต่เป็นความจริงในความเข้าใจของท่านคนเดียวหรือไม่ นะครับประเด็นนี้สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าจะอภิปรายอะไรแล้วก็สรุปในความคิดเห็นของตัวเองแล้วพาดพิงให้พรรคอื่นเสียหายเนี่ยผมมองว่ากระบวนการนี้ไม่ชอบ
อ๋อนี่ทำไมคุณจอมันต้องมา
ไม่มันคือคืออย่างนี้
ร่วมด้วย
คือ ไอ้นี่มันเรื่องพรรคไทยรักไทยนะ
ใช่
พรรคไทยรักไทยนี่ถูกยุบไปแล้วนะ
อืมอืม
ถูกยุบไปตั้งแต่ปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วนะ
อืมอืม
ครับ
คุณวิชัยเราคุยครั้งที่แล้วจำได้นะว่ามันยุบปี
อืม อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบอ่ะ
ครับ
อืม
มันไม่มีพรรคไทยรักไทยแล้วอ่ะ
อืม
แล้วไงอย่างนี้จะไปติดหล่มกันตรงนี้ไม่เลิกกันไง
อ่านิทานอีสปไงนิทานอีสปไงคุณไม่ได้ทำพ่อแม่คุณก็ทำไง
มันก็อันอย่างหนึ่ง
อ๋
เออ
อ่า
อโอเคโอเคโอเค
อะไรนะ เนี่ยอะไรนะนิทานอีสปเนี่ยเรื่องนี้คุณจำได้เปล่า
จำไม่ได้
อันนี้มันเรียนหนังสือเปล่ามันสอบผ่านป สี่ ได้ยังไง
จริงว่ะแย่ว่ะ
โดนโดน
แย่ว่ะ
เอ้ยก็จะเป็นนายกสิบห้าวัน
นี่มาเป็นนายกสิบห้าวัน
ที่ดู เออ
เฮ้ยสงสารประเทศไทยบ้างคุณนะเออมาเป็นนายกสิบห้าวันไม่ไหวว่ะ
เออแต่ถ้า
ไม่แล้วแล้ว คราวนี้เนี่ยผมคิดว่า คือ ผมว่ามันอยู่คนละโลกนะ
เน่
อ่า
โลก ของคุณชวนเนี่ยเป็นโลกที่มันมี
ยุคเรื่องยา
ปี สี่สิบ มาจนถึงปี
ใช่
หกเจ็ด
อ่
เออ
ถึงหกหกอ่ะพูด
าอ่า
อ่า
ง่ายๆว่าเป็นความต่อเนื่องแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนจากไทยรักไทยมาเป็นพลังประชาชนมาเป็นเพื่อไทยเนี่ย
อ่าฮะ อ่า อ่า
ผมถือว่าคุณสายพันธุ์เดียวกัน
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วแล้วตัวของตัว
อ่า ดี เอ็น เอเดียวกัน
เออ
ดี เอ็นเอ
คนในกลุ่มนั้นเขาก็ยอมรับว่าเขาสืบมาจากไทยรักไทยเพราะเขาต้องอาศัยสิ่งที่ไทยรักไทยเคยทำประสบความสำเร็จ
ถูก อ่า
ถูกต้อง
ในเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นหมุดหมายเออ
เออ
ประชาธิปัตย์เขาก็มีอดีตของเขายาวนานเหมือนกันน่ะเออไอ้นี่มัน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 การเมืองแบบนี้
อ่าอ่าอ่า แต่มันเป็นภาพที่คนติดหรือเปล่าคุณก็คุณของคนติดคุณทักษิณอ่ะเพราะว่าคุณจะเปลี่ยนพรรคอะไรก็คือก็คือไทยรักไทยก็คือเพื่อไทย
เออ อืม
เอาแต่แต่แต่มัน
ปัจจุบัน
อืม
มันเริ่มจางไปนะ
ครับ
อืม
มันเริ่มจางไปเพราะช่วงเวลาที่เว้นห่างเก้าปีเนี่ย
ใช่
ตอนที่ทำรัฐประหารปี ห้าเจ็ด
อืม
มันเว้นช่วงไปนานแล้วคุณทักษิณก็เว้นช่วงไปนานแกต้องกลับมาสเตอร์ใหม่ด้วยการทำให้กลุ่มนู้นกลุ่ม
อ่า
อ่
นี้
อ่า
เออเป็นโทนี่วูดทรงวูดซ้ำเพื่อจะ
ใช่ใช่ใช่
า
recovery อ่ะแต่มัน
ใช่ใช่
recovery ยังไงมันก็ยังไม่ทันเพราะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดกระเด็นมันเกิดพรรคก้าวไกลมันเป็นยาดำแทรกขึ้นมาเนี่ย
อืม อืมอืม
คราวนี้ คราวนี้การเมืองมันจะมันจะมันจะเปลี่ยนละ
มันจึงต้องมีปรากฏการณ์ คลิปวิดีโอของทักษิณวันนี้ไง
เปลี่ยน อ่า
เพราะว่าเขาต้องแสดงตนว่าหายไปแปดเก้าปีตัวเองหายไปสิบกว่าปีเนี่ยตอนนี้กลับมาตั้งหลักใหม่แล้ว
อ๋อ มันจะมันจะมันจะทันไหม
ไม่
มันจะทันไหม
ทันสำหรับเลยฮะ
ไม่รู้แต่ว่าต้องทำเพราะว่าถ้าไม่ทำเลือกตั้งคราวหน้า มีนักวิเคราะห์บางคนบอกไม่เหลือไม่ถึงห้าสิบที่แล้วโอ้โห